กาแฟประจำภาคเหนือนะครับที่เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันที่กรุงเทพ
แต่วันนี้เดี๋ยวไป อาบน้ำ
แล้วไปแม่อายเมื่อไหร่
เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด 3 วันด้วยกันก็คือ 4 5 และ 6
ไปท่าตอน
ต่อ
มกราคมนะ
ถ้าตอนวันรุ่งขึ้นนะครับพรุ่งนี้อะครับ
วันนี้ครับวันแรก
ไปนอนไหนคะแม่อาย
ไปนอนที่ท่าตอนนะครับใกล้แม่น้ำกกอะครับ
ที่สถานเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ เริ่มกันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะฮะเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะฮะจะเริ่มต้นทำการ
ก็ นั่งบรรยากาศก็ดี
ครับ
แข่งขันแล้ว
บรรยากาศดีค่ะ
ยังไงก็ลองแวะไปให้กำลังใจไปดูความสามารถ
แล้วร้านเปิดยังอ่ะ
เปิดแล้วไม่เป็นไรหรอกมันอาหารเวียดนามมันต้องกินแบบ
ของนักชงกาแฟ ของภาคเหนือกันได้เลยนะครับ Thailand Indie Barista Championship ครั้งที่
อะไร
5 นะครับ โดย Aroma Group นะฮะ
มันจะ ต้องแบบคล้ายๆเลยต้องมีเวลาอยู่เนาะ
ใครที่สนใจนะฮะเรื่องความเคลื่อนไหวหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็ลองเข้าไปดูได้ที่ www.aromathailand.com นะครับหรือว่าที่เบาหงิงหงิงงุ้งงิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีแบบว่าเป็นห้องปรับอากาศนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปกับเพื่อนเช้าไปพักผ่อนนิดนึงนะครับ
อะไรนะ
ที่บอกอย่างนั้นโอ้ดีไม่แอป
เดี๋ยวยังไงเที่ยวเผื่อกันแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีโอกาสก็จะอัพรูปสวยๆนะครับ
ก็ถามว่า Android ก็มีแอปนี้ด้วยเหรอ
ส่งมาทางเฟซบุ๊กบ้าง
มี
ตีทำไม
ส่งมาทาง Instagram บ้าง
ก็เนี่ยขากลับ
นะครับผมอ่ะในช่วงหน้าอยู่ต่อกับดีเจนินิวนะฮะนินิวเขาก็มีแผนที่จะไปเกาหลีประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้มีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวซะนะฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆนะครับมีความสุขกับการ
ซื้อใคร ซื้อฝากคนที่บ้านบ้างไหมไม่เคยหรอก
ทำงานก็แล้วกันนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับดีเจอันภูทะเนศ
ก็เล่นอยู่นะก็มีอยู่นะ
มีเหรอ
แต่ไม่ค่อยได้นั่นหรอกไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นหรอก
แต่ว่าวัดแอปมัน ไม่เห็นมี
โดยอาจารย์ผู้มีประสบการณ์และเจ้าของภาษา โคลแลง Chinese English Language Academy บนถนนเจริญประเทศใกล้โรงเรียนพระหฤทัย
เนี่ยมา
ไหม ปากหม้อยวนไหม
สั่งมาแล้วไง
ปากหม้อยวน
ฝั่งหม้อยวนเมื่อกี้สั่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แบบว่า
สั่งหม้อสั่งมาแล้ว
เมี่ยงเมี่ยง
ก๋วยจั๊บมีเฝอนะคะ
เฝอเฝอเอาเฝอนะ ก๋วยจับยวนเหรอ ไม่ชอบกุ้งกระเบื้องไหม กุ้งกระเบื้องเนาะ
กุ้งเมื่อเหรอ
รู้สึกเอาทุกเมนูเลยมั้งเนี่ย ทุกเมนูเลยเหรอ
เอาเฝอเฝอ
เฝอเหรอเฝอเฝอ
เฝอเฝอ แล้วอะไรอีกอะ
อืมจะถ่ายรูปไหม ทุกอย่างกินไปเลยผักที่สดแล้วกรอบๆด้วยไม่เหนียว ที่สั่งไปอ่ะมีทุกเมนูเลยนะหลายอย่างทุกอย่าง ข้าวหมู เรียกเคียวชูจิม เออเคียวชูชิม ตูน ก็แตก วิ่งเปิดร้านใหม่
หอยเหรอ
น้ำจิ้ม
น้องหอยอะไรนะ
อืม
หอยกวน
เอาป่ะ ฮะเอาดิ จะกลัวไม่เอานะ เอาต้อง17 17เมนู อันนี้ก็ได้ นี่ผักนี่เอา
อืม
นั่นนี่แหละต้องการใหญ่
นั่งกลางนั่ง
เดี๋ยว แป้งบอกโต๊ะนี้ก็ผักหมดร้านแล้ว แป้งโต๊ะนี้ก็ผักหมดร้านแล้ว
อย่าโม่เก่งกว่านี้อีก
ๆอ่ะอันนี้เอาขอที่หมดแล้ว น้ำจิ้มเหมือนกันหมดเลย
จิ้มน้ำจิ้มมันนี่ไง ใสๆดี เนี่ย
แล้วขอเลย
นี่เข้าเลย
เท่าไหร่
อุ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ลดไปแค่นิดเดียวเอง
หลายอย่าง
อันนี้ก็แพง
เนาะ
อ่ะเดิม เดิมเดิมเดิม
เก็บเก็บเดียว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่เต็มเลยแต่ก็ไม่ได้เลยสักอัน บอกว่า530เอง
530
ร้อย
นะคะเขาลด500เอาแค่500
ของซื้อตั้งแยะมีเป็น10อย่าง ต้มตำผลไม้
ไปเขาบอกไม่มีเข้าหรอกเดี๋ยว
โอ้อยู่ข้างนอก หนาวแล้ว ครัวออกอยู่ข้างนอกอยู่เดี๋ยวสั่งอีก สิบยาไม่จ่ายละ500บอก530ถึงได้ไง
ก็มันอย่างละ40 45อยู่
อย่าส่งเสียงดัง
ร้านอาหารอยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะ
ไม่เห็นหนาวเลย
มาถ่ายสามแม่ครัวหน่อยดิ
อุ้ย100กว่าเลยนะเนี่ย เกือบ200เลยนะเนี่ย
ตุยปูนตุยปูน
โอ้ไม่เอาครับ
เฮ้ย
อันนี้ใครจะถ่ายให้อาปูนถ่ายให้หน่อย
เอาตรงนี้ ปูนปากแดงเอาเลย ปูนปาก โอ้เห็นแล้วตัวนี้เดียวเอง
ไปอยู่ไกล
ปะโคปลานี่ไอ้นั่นไม่ได้เหรอขยายออกมาไม่ได้
ไม่ได้ถ้าจะให้มันใหญ่
ก็มองไม่เห็น
ต้องถ่ายใกล้ๆ ถ่ายเข้าไปใกล้ๆ
อ้าวไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ใช่ดารานะ
เต็นท์ตรงไหนไม่รู้นะที่เรา
ถ้าใส่รองเท้านี้ขึ้น
พักอะ
แบตหมดเข้าไปชาร์จในแบต
ต้องอย่างนี้นี่
นอนข้างบนนู้นเหรอพี่บ้าง
เขาเกลียดกัน เอา
ผัดกะเพรา
17 อย่างเมื่อเช้า
ผัดต้นหอมกระเทียมน้ำมันหอย
มันมีสองด้านเอาด้านไหนอ่ะ
ต้นหอมกระเทียมคือ
เอาไหม
ต้นหอมกระเทียมคืออะไร
ต้นหอมต้นกระเทียมอ่ะน้ำมันหอย
เออ เออต้นกระเทียมต้นหอมกระเทียม
มันเขียนว่าผัดต้นกระเทียมน้ำมันหอย
ต้นกระเทียมต้นกระเทียม
เอานะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง
เคี่ยวออกต้นกระเทียม โอเค ก๋วยลิงไง
ห้าอย่าง
ก๋วยลิงแล้วอ่า
ห้าอย่าง
หนูกินอะไรหนูกินอะไรได้มั่งเนี่ย
น้ำ
ก็ปีกไก่ไง
กินได้แต่ปีกไก่แค่เนี้ยอย่างเดียว
หมูทอดหมูทอดมีไหมล่ะหมูทอด ไม่มีมีแต่ปีกไก่ หมูน้ำเดียวเอ้ยหมูน้ำเดียว มันมีปีกไก่กับหมู
ไข่เจียวหมูสับเอาไหม
กระดูกหมู เออโอเค
เอาไหมไข่เจียวหมูสับ นะ
แก
น้ำอะไร
น้ำเปล่าเปล่านะ เปล่ามันน้ำแข็ง
เปล่า
ก็ใส่แว่นดำมันจะไปเห็นได้ยังไง
เออ มืด
นะ
พี่คะ ผัดต้นกระเทียมไม่มีแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้
ไม่มี
หมดว่า
เอาผัดพริกหวานไหม
หวาน
หวาน
ผัดพริกหวานแล้วกัน
ผัดพริกหวานแทนนะคะ
หวานอะไรคะ
ลบ
หวานอะไร
ค่ะ
หมู
กินวันก็น้ำร้อน
มันไม่เย็นเท่าไหร่หรอก มันเย็นฟัน
เนี่ยหมอมาแล้วเนี่ย
เรียนฟันปลอม
ไปทำหมอขึ้นมา
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่เป็นกล่องโฟม
ดูจากกล่องโฟมอ่ะ
ไหนของพ่อมันไหน
ดูนะที่วาง
โอ้ที่ว่ามันใหญ่เกินไป มันเย็นอะมันเย็นแข็ง
ไหน
นี่ก็มีไข่เจียวไง
หมายถึงเนี่ยต้องสั่งด้วย
ตัวนี้ตลาด
แล้วละลาย
ตลก
ก็ขำเหมือนเขาตลกกัน
ขำขำ
ตลก
ด้วยเลยอ่ะ
แค่นั้นกับฉัน ให้ยิ้มเสื้อเลยดิ จะปลดเสื้อ เสื้อสวย
คุณใส่ว่าสวย
ละลาย โอ้ยหนาวเว้ยขา
นี่ ตะกี้ถ่ายรูปอยู่ ข้างล่าง มองแสงที่เรา ใส่ต่อซื้อเลย ต่อซื้อเลย
แล้ว
ข้าวหิว หูนี่ดูดิดูดิดูกระป๋องเล็กนี่ก็เหลือกินแล้วแล้วเอากระป๋อง
มันไม่ละลายอ่ะ
ละลายติดแต่ต้องเอาน้ำร้อนมาละลาย
เย็นมาด้วย
หายขึ้นนะ
โอ้ยไว้ตรงนู้น
นี่ข้าวคุณเยอะแยะ
อืม
ก็ถ่าย นี่50 บาท ไปเพชรอยู่ที่มือถือเกาตายแล้ว ของผม เอาอะไรแกเผื่อน้ำเปล่า
เอา
ชาวเขาทำ ข้าวชาวเขาทำ แว่นตาดำ
ขนาดว่าถอดแว่นเลย
ใส่เกากี้เปล่าหรือแครอท
แครอทเว้ยโอ้เกากี้ เกากี้มาถึงนี่เลย เกาเจ๊
กระโต๊ะวางอันหนึ่งก็ได้ เขา ใช้มือกินใช่ไหมกินข้าว
ย้ายไปนั่งโต๊ะนู้นดีกว่า โต๊ะนู้น ยาวๆดี
วิวทิวทัศน์
มองไม่เห็นเหรอ
อะไรที่ถ่ายอยู่ นี่ดีสุดแล้ว
กินข้าวดีกว่า
เอามาแล้วผักหวาน
แสดงถึงความไม่มีน้ำใจไม่ได้
ก่อนนะ
เอาเก้าอี้มาวางได้มั้ง
ว่างๆ เอามาวางน้ำแข็งหน่อย อีกหน่อย ร้อน อุ่นดี เบาๆลงไปแก้ว
ดูดิดูดูดู
เอามา
ไม่ต้อง
อ่ะ
พอกันเก่งมากว่ากันเดี๋ยวว่ากัน มาไปค่ะ
นี่อะไรที่หวาน
หวาน
หวาน
ใช่ปะ
มันขมขมปะ
ใช่ไหม
พอเลี้ยงกันอย่างนี้
อารมณ์
ไม่ใช่หรอก
เอา
ทอดหอม ตักเอา
เอาไหมข้าว
เป็น นี่ กระดูกหมาเลย ดูดู หน้าตากระดูกหมูมาก
โอ้หม้อนี้เยอะเว้ย
ก็อย่างนี้แหละหม้อแรกจะน้อย สั่งหม้อสอง
ข้าวไข่
เออ
เป็นไง จะเลิกนะ
เอาเลยจะเลย
ไม่แพงหรอกไม่กี่ตังค์
เอาอะไร โค้กเหรอ
จะชนแก้วหรือเปล่า น้อยนะ น้อย
เออไก่ไม่เลย อยากให้อื่น ตลาดโลละ ตลาดโลละ60 65
ไหนมาไกลเว้ย ไก่มันเดินเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลยเห็นไหมกิน มันกินไม่ได้ความร้อน
ตอนแรกนึกว่าเห็ด ดูหนู
แล้วน่องแล้วน่อง
มาถึงที่ผักไม่สด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวเลย
นะ
เดี๋ยว
ดูเยอะเหรอ
เลยเยอะเงินนั่นน่ะ
เยอะเหรอ
อ่ะเยอะนะ
ก็เหลือ
กินไม่กิน
ใส่ห่อไปกินคืนนี้
อืม ฮะมีกล่องไหม
พรุ่งนี้เอาน้ำแข็งก่อนตรงนี้
เยอะว่ะ
โอ้ย
จริงเหรอดึกอย่ามาบ่นหิวนะ
ไม่เยอะ
เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินแล้วถอดหัวไปหาอะไรกินแย่เลย
กินไก่ไปหยิบ
เดี๋ยวก็ถอดหัวไปกินไก่ชาวบ้านแน่
เออลืมท้องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนหมูไทยอ่ะ โค้กมีอยู่นะโค้กมีอยู่นะ ชอบป่ะ เอา
พ่ออยู่ไหนคนนี้แบบว่า
คนอิ่มยังไงคน
ใกล้อิ่มแล้ว
ไก่อิ่มใช่ไหม ไก่ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียว หมูบ้านข้าวเหนียว
ก็วางไปตั้งเนี่ยมันก็ถ่ายรูปไม่สวยไง
ตั้งขึ้นดิ
ตั้งขึ้นไง
ตั้งหน่อยเด็
เขาตั้งไว้อย่างนั้นอยู่แล้วมั้ง
ไม่มันตั้งอยู่ข้างบน
อืม
เขาตั้งแบบนั้น เนี่ย
ดีแล้วไม่ทิ้งแล้วก้อนหินร่วงไปเสร็จเลย ฮะ
อืม
วิวนี่ดีกว่าเปล่า
อืม นี่
นั่ง จะไปนั่งในดอกไม้
นั่ง
นั่ง เลยอ่ะ
ตัวมาซื้อหนมมาซื้อเขาบอกว่าเอาขึ้นมามันก็พองเนี้ย บอกหนมขึ้นมามันก็พองเนี้ย
เข้าอยู่ในใจเหี่ยว
ใครบอก ใครบอก
เอ้าเดี๋ยวให้ดูขนมกล่องเนี่ย เนี่ยเขาอยู่ใจเหี่ยว
ว่า
ทำไมหนมมันพอง
เหรอ
ขนมมันขึ้นมาจากข้างบนมันก็พองเนี้ยพอลงล่าง อยู่บนก็พอง อยู่ล่างเหี่ยวเหมือน
แบบตูด ตามีโตหรือเปล่า
ก็ลงไปข้างหน้าหน่อยดิ ลงไปข้างหน้าหน่อย
โอ้หนาวนะ
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก็ดี เพื่อให้ตัวใหญ่
เดี๋ยวเราก็ลากผ้าห่มเขาไปดิ
แบบให้แน่นแจ็คเก็ตหนา
รถที่เป้า
ผมไม่ต้องคอยหรอก หาพี่ปานนานไหม นานไม่ต้องรอพี่หรอกเดี๋ยวพี่ไปเอง ไม่เอาละกินมากเดี๋ยวจะต้องตามป้าปานอีก
ม่อนแจ่มเลย
อืมจับตา
อืม
เอาผ้าห่มประตูเข้าไปด้วย ใส่รองเท้า
โดนี่ โดนี่
โอ้ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถก็ได้ ไอ้เนี่ยไม่ดีตูดมันชอบหลุด
ไม่วิ่งไม่มีหรอก
ยังเปลี่ยนนะเปลี่ยนในรถเอ้ยเปลี่ยนในห้องน้ำ เกลียดหรือเปล่า หัวเปียก